อย่างพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาจะขอโชคกับปลาซักเกอร์สีทอง
เฮ้ย
อ๋อแล้วมันอยู่ไหนอยู่นี่อยู่ที่ค่ายมวยเนี่ยค่ะค่ายมวยไทยอาชีพ
เฮ้ย โอ้
พิกัดก็คืออยู่ที่เลขที่ 48/4 หมู่ 6 ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี
อุ้ย เฮ้ย
ปลาอะไรเนี่ยสีทองแบบเนี้ย
คุณรู้จักปลาดูดใช่ไหม
ปลาดูดเหรอ
ปลาดูดปลาซักเกอร์แต่ปกติมันสีอะไร
สีดำ
สีดำ
แต่เนี่ยมันเป็นสีทองค่ะ
เออเฮ้ย
แปลกตาจริงๆเลย
เนาะ
งั้นเราอธิบาย ถึงลักษณะของปลานี้ก่อนความยาวมัน42เซนตัวใหญ่นะ
ครับ อา
น้ำหนัก1กิโลกับ2ขีดค่ะคุณ
เฮ้ย
ตัวใหญ่ขนาดนี้เจ้าของบ้านเขาก็เลยเลี้ยงเอาไว้ในกะละมังก่อนเอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาที่ให้มันอยู่
อืม
แล้วเขาไปเจอที่ไหนยังไงไปถามดีกว่า
อืม
ถามคุณสุเทพมีอนันต์อายุ62ปีเป็นเจ้าของค่ายมวยแห่งนี้ละค่ะเขาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าแต่เดิมเนี่ยปกติเขาก็มีบ่อปลาอยู่แล้ว
ครับ
นะเป็นบ่อขนาดใหญ่เลยก็เลี้ยงปลาไว้หลายชนิดส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาน้ำจืด
เออ
ปลาที่กินได้เช่นปลาหมอปลานิลปลาทับทิม
เอาก็ปกติ
ก็เลี้ยงแบบนี้มานานหลายปีแล้ว
เออ
แล้วพี่เขาเนี่ยก็มักจะไปลอบดักปลาเอาปลาที่เลี้ยงไว้มาทำอาหาร
เออ
แต่วันนั้นน่ะเขาไปวางลอบดักปลาเหมือนเดิมเลยนะแต่ได้ปลาซักเกอร์สีเหลืองทองตัวนี้มา
ทำไม เออ เฮ้ย ได้ปลาซักเกอร์มาเฉย
1ไม่ได้เลี้ยง
ค่ะ
อืม
2สีทองอีกต่างหาก
เออ
มันแปลกประหลาดจริงๆเขาก็เลยเชื่อว่าปลาตัวนี้น่าจะนำโชคลาภมาให้ก็เลยตั้งใจว่าอ่ะ
นี่
เดี๋ยวจะนำอะไรดี
นำอะไร
นำป้ายนี้เหรอ
ป้ายนี้มันเป็นป้าย
ป้ายนี้จะเอาไปทำอะไรได้อะ
ป้ายพศ2565
มัน
ได้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาบอกเดี๋ยวเขาเอาเลขที่บ้านดีกว่า
เออ
เดี๋ยวจะเอาเลขที่บ้านนี่แหละนะเอาไปเสี่ยงโชคต่อไปแล้วหลังจากนั้นนะก็จะไปหาซื้อตู้ปลามาเลี้ยงซักเกอร์ทองตัวนี้
อ๋อ ก็ว่าไป อืม
เพราะเห็นว่ามันเป็นปลาที่ค่อนข้างตัวใหญ่สมบูรณ์สง่างามดูน่าเกรงขาม
ผมว่านะไอ้เรื่องความเชื่อข้ามไปก่อนมาตั้งชื่อไอ้เจ้าปลาตัวนี้ดีกว่าให้มันดูเท่เอาในเมื่อเจอที่
มีตั้งชื่อเหรอ
สอมีอนันต์
ค่ายมวย สอมีอนันต์
งั้นตั้งชื่อว่าซักเกอร์สิทธิ์สอมีอนันต์
เอ้ยอย่างนี้ไง
เอ้ ย
เหรอ
มันต้องอย่างนี้
โอ้ยขึ้นชกเมื่อไหร่ฮะ
<laughs> พิกัด
มุมเหลืองมุมเหลือง
มันเท่าไหร่
พิกัด
1 กิโล
1 กิโลกว่า
กว่า
เอาพูดขำๆให้สนุกกันนะคุณผู้ชมนะ